แข้งลิเวอร์พูลเปิดใจไม่มีกั๊กพร้อมย้ายร่วมงานทีมยักษ์ใหญ่ยุโรปหากมีโอกาส อิบราฮิมาโกนาเตประการหลังทีมชาติฝรั่งเศสจากสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้สัมภาษณ์เปิดใจผ่านทางการนั้นประหลุดสื่อดังในบ้านเกิดโดยระบุว่าพร้อมร่วมงานกับปารีสแซงแชร์กแมงยักษ์ใหญ่ลีกเอิงหากมีโอกาสในอนาคต เวลานี้อิบราฮิมาโกนาเตกลายเป็นตัวหลักในแนวรับลิเวอร์พูลหลังย้ายจากแอร์เบไลซิกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลงสนามให้หงส์แดง หกสิบสี่ นัดรวมทุกรายการทำไป สาม ประตูคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ คาราบาวคัพ ลีกคัพ คอมมูนิตี้ชิลด์อย่างละหนึ่งสมัย ส่วนทีมชาติฝรั่งเศสติดธง สิบสาม นัดอยู่ในชุดรองแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ด้านอิบราฮิมาโกนาเตซึ่งเป็นชาวปารีสโดยกำเนิดเปิดใจว่าหากมีโอกาสร่วมงานกับปารีสแซงแชร์กแมงจะรู้สึกอย่างไรซึ่งเจ้าตัวตอบว่าถ้าผมบอกว่าไม่ผมคงโกหก เปแอเชทำให้แน่ใจว่าจะเลือกผู้เล่นที่เข้าใจกันดีและเล่นด้วยกันในทีมชาติฝรั่งเศสตลอดจนคนที่เป็นชาวปารีสและแฟนบอลปารีเซียงนั่นจะทำให้คนที่รอโอกาสนี้มีความสุขมันเป็นสิ่งที่พวกเขารอคอยมานานหลายปีการมีนักเตะที่เป็นชาวปารีสหรืออย่างน้อยก็มีนักเตะฝรั่งเศสในทีม